วิธีดูวันชำระบิล SPayLater ใน ชอปปี้ นะคะสำหรับคนที่ใช้ ชอปปี้ และผ่อนสินค้า SPayLater อยู่นะคะ แล้วจะดูวันชำระบิลตอนไหนนะคะ จะจ่ายเงินตอนไหนเรามาดูค่ะ ให้มาที่หน้าแอป ชอปปี้ นะคะ แล้วกดไปที่ชั้น จากนั้นดูตรงนี้นะคะ My SPayLater กดเข้าไป อันนี้กดออกนะคะ ก็จะขึ้นยอดชำระขั้น อ่า ยอดชำระมาให้ตรงนี้นะคะ หกร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ บาท แล้วก็ครบกำหนดชำระวันที่ หนึ่ง สิงหาคม แบบนี้นะคะ เราสามารถชำระก่อนได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปก็ชำระได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ